สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นหวยลาวพัฒนาเป็นคลิปสั้นๆนะคะพี่คลิปสั้นๆเนาะเพราะว่านาคจะปิดร้านแล้วฝนมาละ อันนี้นะคะนาคเด็ดไปที่ศูนย์กับแปดนะคะพี่เนี่ยศูนย์กับแปด ใครชอบหลักไหนก็คือเอา แล้วก็ล็อกนี้กับล็อกนี้นะคะ สามารถเอามาจับขั้วด้วยกันได้นะคะ อันนี้เด่นนะเด่นศูนย์กับแปดนะคะ ลองนะคะ ลองนาคก็ไปที่ อ่าสองกับสี่นะคะชุดนี้กับชุดนี้สามารถจับขั้วกันได้นะคะเนาะอันนี้นะคะคือตัวที่มันอยู่ในล็อกนะคะ ส่วนอันนี้ไม่ได้อยู่ในล็อกนะคะเนาะเนี่ยเพื่อนพี่สังเกตดูตัวที่อยู่ในล็อกอะส่วนมากมันจะมาเห็นไหมหก อันนี้แปดแปดศูนย์เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมมันจะมามันจะมาหนึ่งถึงสองตัวนะคะพี่ถ้าตัวเลขอยู่ในล็อกของนาคอะ เนี่ยเห็นไหม อันนี้สามศูนย์เนี่ยเห็นไหมมันก็จะอยู่คือตัวเลขในล็อกอะตรงเนี้ยเนี่ยสองหนึ่งห้าหกมันจะต้องมาหนึ่งตัวเพื่อนๆพี่ก็คั่วกันได้นะคะเนี่ยศูนย์ศูนย์ อ่าศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า ศูนย์หกอย่างเงี้ยแปดก็แปดสองแปดหนึ่งแปดห้าแปดหกอย่างเงี้ย คือจับสลับกันได้แล้วแต่แต่อันนี้คือนาคทำเป็นล็อกเพื่อที่จะได้ดูง่ายนะคะอันนี้ล็อกแปดมาอย่างนี้นะคะพี่ล็อกศูนย์มาอย่างนี้ใครชอบอันไหนก็คือจับเอาได้เลยนะคะ ของนาคทำแบบง่ายๆนะคะไม่ไม่ไม่ยุ่งยากนะคะแต่จริงๆหวยลาวนาคไม่ได้ทำมา หลายงวดแล้วนะคะก็คือไม่ได้ทำนะคะเมื่อเพื่อนพี่นาคนาคซื้อเลข เลขที่นาคลงในตอกตอกนะคะเนาะ อันนั้นคือไม่ได้คิดนะคะอันนั้นคือไม่ได้คิดอันนั้นคือขอพี่จุเขานะคะแต่งวดนี้นะคะนาคก็ไม่แน่ใจอีกนะคะเพราะว่ามันออกมากี่งวดแล้วอะ เนี่ยเพื่อนๆพี่ดูมันออกมากี่งวดแล้วเดี๋ยวนาคให้ดู หนึ่งงวด สองงวดสามงวดสี่งวดห้างวดเนี่ย หวยลาวนะคะหวยลาวที่นาคขอพี่จุกมาทั้งหมดห้างวดแล้วนะคะ เพื่อนเพื่อนนี่พี่ที่เคยเข้าไปดูในตอกตอกของนาคก็ไปดูนะคะ <laughs> ไม่ อันนั้นไม่ได้คิดนะคะไม่ได้คิดไม่ได้คำนวณเลยอันนั้นนะคะ ไม่ได้คิดไม่ได้คำนวณนะคะตัวเลขมันก็มีอยู่แค่ไม่กี่ตัวนะคะนอกนั้นเป็นตัวเลขแบบเดิมๆแค่นั้นเองนะคะพี่เนาะแต่ไม่รู้ว่างวดนี้จะมาหรือเปล่านะคะแต่ก็ขอเขาไว้อยู่นะคะ เนาะก็ประมาณนี้นะคะพี่เนาะเด่นนะคะเนี่ย ศูนย์กับแปด แต่ใครชอบหลักไหนก็คือเอานะคะแต่นาคชอบแปดกับชอบศูนย์แค่นั้นตามตัวเด่นนะคะพี่เนาะ เราไม่รู้นะคะว่าเลขมันจะออกมาแบบไหนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวนาคจะปิดร้านละ